กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน มาเกี่ยวเขาอ่ะซอยเสี่ยวพี่น้องนาเจ้สายมานี่ ผู้ประเสี่ยว
ปลาลุง
โอ้น้องภูวินคือเก่งแต่เจ้าไปโรงเรียนติ
เพิ่นว่า ตูนเฮียนมา
โตโรงเรียนมาซอยป้า
บ่ได้ซอยได้
ฮะจ้าง
เว้าแล้ว สิซอยซื่อๆได้สิจ้างยากไหมเลยว่ะ เอาก็ได้จะเอาบ่ว่ะ
โอ้มารับจ้าง เขาได้เงินไปโรงเรียนบ่ภูวิน เข้าห้องได้เลย โอ้ มันเนี่ยมันเกี่ยวเขาเป็นนี่ได้พี่น้อง ภูวินจักปีวะเฮ้ย เฮ้ย หัวหน้าหัวหน้า
เก้าแล้ว
ถ่ายตัวนี้
สบายดีพี่น้องพี่น้องพี่บ้าทางใดลงมา มันถ่ายเบิ่งสิดา
กักจอง กักจองมาคุมงานพี่น้องโอ้กูทักขา
โอ้ยสวนลงมาพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
น้องแคทบ่าวไข่พอน้องอาติมันถิ่มให้อัน ไม่ใหญ่มั่งเรื่องลานแต่พี่น้องเลย
ถือใจได้
ฮะ
ลานนั่นเลนน่ะถือใจเห็นแล้ว
ขายเครื่องเพิ่นได้จ้ะ
เครื่องว่าพ่อไปได้ดอก นี่คือข่าวดอกยำสักยำแรง
เออช่วงนี้กลางเว้นนะ ของเพิ่นก็บ่ได้ยากนั่งเอาลานเพิ่น
ตกลงไปทางไหนเนี่ย โอ้ยตากูเห็นกูดี ถ้ามันออก มึงหลบมึงโลด
กับสบายดีขี้ข้างพี่น้องขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเลย พี่เสี่ยวกำลังขัวแมงมันพี่น้อง ไปเป็นตาแสบเนาะ ขวดใส่น้ำมันบ่เฮ้ย
ว่านได้ไล่ไปเลยเลย
ใส่ข้าวนอกเสี่ยว
โรบี้ไปได้ออกมา ว่านนี่ได้ไล่คนนี้ได้ซองอันนี้
ฮะ
สามซองอันนี้ว่าน
บ้านนี้นะ จะแสบ
มายังสู้กัน
คนเก่งผู้วิน
ไปที่ปลาลูก
ป่าลูก
น้องผู้วิน อันนั้นไพ่ลูกไพ่
อันนี้ลูกอันนี้
เออน้องโอมบ่ อันนี้ให้มิสุกินนะ
อันนี้เลยเฮ้ย
อันนี้แห้งแซ่บกว่าอันยังพี่น้อง
ยังว่าเอาสีมาแลกแต่บ่เอาบ่ปี
แม่น ซิมก็ได้พี่น้อง ปีนี้กูทำกินเลยเฮ้ย
แม่นบ่เฮ้ย
อือหือ
เจ้าสิ
พาอยู่หลังบอยบ่
มันน่ะ ฮะ
เจ้าต้มเจ้าสิต้ม
ต้มปลาลูก
แซ่บเลย
ให้มันกินบ่
คือมาแซ่บแท้พี่น้อง
อะไรอัน มันเป็นอะไร มัน
แมงมันมันแซ่บ
มันไปล้างหนาเลยเลยพี่น้อง
แต่สีปากมันบ่ได้ตกเริ่ม
ปั่นแล้วเขาอยากแล้วอยากไปปั่น ต้องเฮ็ดปลาก่อนมันเชื่อ เฮ็ดปลาก่อน
มันเห็นแล้วเหรอ
อืม
ก็ใส่เกลือ
ซื้อปลาพอเสียวลงน้องพี่น้อง บ่ได้จักโต ว่าสิซิมปลาค่ะ
ปลานิล
ต้มปลานิลเจ๊ดำละกา
เอาลูกเอา
แม่น้องอัน
ปลากระชัง
พากันเมื่อพี่น้อง
ง่ายบักตี้เดี๋ยวเขาออกมา
จักหน่อยมาใหม่ หายังอัตติพากันเมื่อ ตอนนั้นแรงคือสิแล้วพี่น้อง
ไม่สี่ค่ะ
และ
อดเอาไม่แล้วจังแบบ ไปใช้กระบอก
ปิดคลิปด้วยนะ
เผาน้ำจะบ่
อืม ส่งท้องโตกินมาเบิดดอก
อืม
เขาเอานะ
โหตอนนี้ค่ะ
เอา ลูกเหงา
โหดว่ะ
จะเอาไม้บ่ดังเราคือบ่เอาถ่านได้
ทานน่ะ
วางพื้น
หมอเอาอ่อยซื่อๆ วินเอ้ยไปเอาหัวจังไข่ให้ป้าได้ไหม เด้หัวจังไข่ใบบักหูดน้ำ
เอาได้
หัวข่านะให้ลุงคุด คุดหัวข่าไม่ได้เอ้ย
อืม
คือว่าถอนแล้วลูก
ดึงมาหัวจังไข่นะ ปลาสดๆเนาะ
อืม
ไปซื้อเขากา กูให้เงินไปเท่าไหร่90,000บ่พอเฮ้ย เงิน90,000กูให้ไปนะ
โลเท่าไหร่โล 50แสดงมันเลยเลยค่ะ
ยังบ่พอ มันเลยนะนี่นะ
อืม
สามตัว2 โลกว่าบ่เฮ้ย
อืมแล้วแสนหนึ่งพอดี เพื่อจะมาพออีก2,000
อืม
เป็นไงเอื้อย
มากินสุกมันกันพี่น้อง
กินข้าวก่อนสมกินสมก่อนข้าวพี่น้องเลย35กันแล่น มาจังอู้เนาะเอื้อยจังมาได้เกี่ยวข้าว
เก็บไว้ลูก เก็บเปียทุ่งมาลูก
มันจังบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้อง
อืม
ถ้าก็กินสมก่อนข้าว
เอาเข้าใหม่จะบ้าบอย
เออกินข้าวใหม่มื้อเช้านี้
เออหาก็กินบ่เอื้อย หาก็กินข้าวใหม่บ่
ข้าวใหม่ก็กินข้าวเก่าก็กิน <coughs> กินแต่หึงแล้ว
เป็นรอบบักโฮ
อ๋อ
ที่เอาปลายางนะสูญเสียกินมัน
โอ้ของโปรด ตำมะหุงแกงหน่อไม้เนาะเอ้ยอยากได้บ่ได้กินเต้เหิงเลยเมื่อคืนนี่เห็นยายเงิงกินเฮ้ยกูเลยอยาก
กินน้ำก่อน
อยากแกงหน่อไม้อีกเลย
อ่ะ
จอกใหม่อยู่ใส่บ่ บ่ดำ
แกงหน่อไม้
อยากแกงหน่อไม้
ให้เอาจอกใหม่ไปใส่บ่
เมื่อคืนนี่เห็นยายเงิงแกงเฮ้ย
อย่าซื้อมาพูด
เห็นยายเงิงแกง
กูไม่อยากเลยแกงหน่อไม้นี่พอ ต้องมาว้าวกับกูหรอก
ให้เบิ่งพอเสี่ยวเฮาเฮ็ดกิน
บ่ได้กินเลยเปรี้ยว
เฮ็ดแจ่วเว้ย ต้มปลาลืมพี่น้องเอ้ยจนเปื่อย
สบายดีพี่น้อง จนเละเบิด
มันแซ่บเด้อเจียวเด้อ
สุกแล้ว
หอมนะ
เบิ่งก่อน
หอมเสริมในทงเลยเฮ้ย
ตะดมปลา
หอมเสริมในทงยางเลย
ขมบ่เฮ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ขมอยู่บ่
ผมกะนี้
เฮ้ยหอมเสริมในทงยางนะ
เราจะใส่
ตะดมปลาซีมได้เฮ้ย
บ่ได้ซีมได้ ต้องเอาปรุงไว้ฮะ
แต่มันปรุงค่ะ
ลองซีมก่อน
อย่าไปต้มมันเปื่อยแล้วจะปลานะ
เปื่อยเลยจนเละ
มันจังบ่นั่น
ลงไปนั่งกินสมข้าวเดียว
ลืมเนาะ
เปื่อยแล้วมันบ่ได้เป็นตะกินเลยเด้อ
ทะล้นและซีมกันนะ
สิตำปลาปายะ โอ้ยมะขามยังบ่แตกซ้ำเฮ้ยตัวเอาปลาใส่ก่อน
มึงขยำแต่เฮ้ย
มะขามยังบ่นั่น
ทำบ่ได้เคยค้นเลย
ขอมึงยิบบิหน่อยก่อนนะตัวมันขาวด้วย
จองค่ะพระเจ้า
ตั้งหน้ามาให้เนี่ย ตั้งมา
มันไม่หวาน
ล่าลงเลยก็ตรงยางมีเป็นเกต
จนเปื่อยพี่น้องเอ้ย ลืมพากันไปกินสมก่อน
อยากความแห้งบ่เฮ้ย
บ่ได้อยากได้อยากกินแต่สม เฮาน่ะบ่ได้หิวปานใดเฮากินแล้วก็เฮาก็มา
ลูกสาวก็มา
เลยฝ่ามือแล้ว
เอา เขาลองเพลงเนาะ
เจกับเราลงมือเองพี่น้อง มันมาซอยได้หักใส่มัน
สบายดีพี่น้อง
เจ
ซอยกัน
โหลดเจ้าหานะเจ
เป็นอะไร
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน
คือหัวหมอลำนี่ไปขางเดียวเลยเง่งเง่ง
รถสันห้างจ้ะ
อยู่นี่เฮาบ่เคยขี่เฮาเลย
ใส่
10 ปีแล้วค่ะ
ขี่บ่เป็น
มันต่ำพี่น้อง
รถห้างค่ะรถห้าง
อะไรรถห้าง FC บอกว่า รถเพ่นะพี่น้องเลย
มันเป็นรถเพ่รถเก่า
รถเก่า ซิมไงเฮ้ย
ว่าก็สิว่าให้ขี่แล้วพี่จ้านั่นน่ะบ่แม่นมันไปขางเดียวอันนี้เฮาบ่เคยขี่
อะไร
โอ้ย
โอ้ยสะพานล่มตลอดซ้ายข้างใส่
ถ้าสามารถสิผ้าล่มบ่ ไม่พออะไร
มะนาววะ มะนาวหมดยัง
ป้าบักหน้าซอสหน่วยมึงใส่เบิดติ มันก็เบิดแล้วเฮ้ยบักหน้าสี่หน่วย
เปื่อยเบิดแหละอันนั้นเฮ็ดได้กินกับปลา
เน่าอันนี้
ต้มมา
เอามาตักแล้วจ้องผม ย่อมาพี่ย่อมาตัก
มันมีนะเว้น
ไม่ไงมั่งเลยย่อมเลยเดี๋ยวนี้
ย่อมแพ้
ย่อมบักตี้ บ่ได้กินข้าวกินน้ำเราอ่ะ
ป่าเสียงเออเอาจองให้มันนะเฮ้ย
เห็ดเสร็จ
มันบ่นอน
ที่เห็ดเสร็จไม่ง่ายวะ
จอง กินอยู่หลุมนะบ่กินอยู่หลุมบ่ จังแหละโอ้ยกับปะเราไปกินข้าวเดียวเนาะกับเรา
ว้าว เออ พากัน
ขึ้นมาเปื่อยเลย
นั่นไปกินสมหรือปลาเอ้ยพอดีพอเสียวมากสั้นแห่งเปื่อยกว่าฮะ
หัวหน้าบอกว่า
พอมากระยามันจะบ่เปื่อย
มันหิวมันกินอยู่ดอก
เอาแม่
ตอนนี้กำลังเผาหัวหน้า
อันนี้สิเป็นไข่
เขี่ยลงไงเฮ้ย ช่วงนั้นกินสมพี่น้องก่อนสิเลยข่าววันกินสมนะ สมมะขาม
เปิดหน้าออกหน้าไว้หน่อยเด้อ
ยาเอื้อย กะยาคนหนาบ่มากมันจังบ่เบิด
เราไปยินเราห้องขึ้นมา รอกับลูกชายเลย
เอื้อย เอื้อยมันจังบ่เบิด ทำแบบตามให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง
ชิมกันเฮ้ย
ใช้ภาษีนะเหยื่อมันดูแม่ ที่งำไว้ในแมวที่บอกใครบ่
ซักเป็นไงเฮ้ย
งำไว้ใคร
แบบว่าปลาเขากินน่ะ
สมแมนมันเลยบ่ฮู้รสชาติเอาแล้วเฮ้ยมันสิเค็ม
ก็ลืม
อันนี้ต้มยำปลาต้มยำปลานิลค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีแจ่วขี่ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มยำค่ะ
ต้มเปื่อยค่ะ
แล้วก็
ต้มส้มค่ะ
เอาใส่ถุงเอาใส่กระโตก
ต้มป่นค่ะ
ต้มเปื่อยค่ะ
แล้วก็มีส้มตำ
มันเป็นป่นเลยนี่
ส้มตำนะไม่รู้รสชาตินะ
เพื่อนนี่คือบอกของว่าบ่มา
เอาใส่นี้โหลดเฮ้ยบ่ได้
เพราะว่าน้องกินส้มค่ะ
เอาไปใส่ไปล้าง ใส่จาน ตักสองจานก็พอละมั้ง
เมื่อคืนนี่คือบอกของว่าบ่มา
มินนี่บ่ได้มาบ่อยร้อย บ่มาซ้ำบ่มันเดี๋ยวโทรมาถามป้าอหยังซะ
เอาว่าสิมาอยู่
โอ้ยมันสิมาอย่างปลาฟังแต่ว่าปลาเนี่ยกว่า
เออมันกินนะ
เขาไม่แนวอื่นมันก็มาเลย
มื้ออื่นเคยหล่าสิลงมาวัดข่าวซอยจะเอาเป็ดมาสู่เคยหล่ากินก่อน
มึงจะพาว่าวันจิน
อ๋อกูลืมหามึง
เป็ดอยู่ไสมึงชื่อเป็ดบ่
เป็ดในสายเป็ดกะ
13 โตกำลังสั่งกระปั้น
โอ
เป็ดกับเป็ดในคอกเพิ่นนี่เพิ่นว่า
้
มึงจะไปหาซื้อกว่า
มันต้องแตะมันอยู่เลย
อืม
วันศิลมาถามมันเอาตลอดมึง
ทำกับบ่มี
ไปลงถาแสบนะกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นอย่างละบาท
เพชร
โทรศัพท์
อีเอื้อย
นี่ไงหูเวลาอะไร
มันเสิร์ฟกินค่ะ
เอาอีกหม้อนึง สามถ้วยก็สามอันเฮ้ย
เนี่ยถั่วแจ่วเอาไปไหนเอ้ย
เอามาอีกถ้วยนึง
ก็เรา
อันนี้ป่าตะลี่อันนี้น้องอ่ะนะ
ก็แล้ว อันนี้แหละ ปลานินอาใหญ่บ่
บ่ตัวน้อยโพด
ตำหุ้งอีกอันนึง
ตัวนี้น้อย
ถึงเพลาแล้ว
บ่เอาใส่กัน
ตัวนี้น้อยมันก็ได้
โอ้ยมาหุงกับบ่มีพัก อย่าไปเอื้อยไปอยู่หน้ากล้องคุณไปมึงไป
สมน้ำหนาเท่าไหร่นี่
มาก็มาสิค่ะรอเลยค่ะ
แมว
น้ำปึ๊กมาก่อนนะพี่ลูก
อ่าได้
กระไปดำเอาไป
แล้วหมกกันนี้
เฮ้ยก็แล้วก็ตำหุ่งกะแบ่งอีกก็ได้
ยังไม่ได้
มึงบ่แบ่งบ่
มาพี่ลูกมาพี่
ยื้อเอายื้อเอา
โอ้ยดีโดประมาณจำกัดเถอะเนาะสู
ถ้าอาจารย์มาค่ะ
วิดีโอร้านชาย
ตัวแบดเบิร์ดอะไรรอ
อันขั้นสีเอามาลายกับพี่น้องอันพี่น้องก็ขั้นสีเอามาลายกันเจ้าภาพเขาบ่ได้บอกนะอันนี้ก็ขโมยมา
เนี่ย
ดิโด
เอา
จะมัน
เอาไป
เอามาอันเดียวหันแล้ว
ไปอีก
โอ้
ก็ให้บักวิน
มาพี่ลูกจิ้มข่าวนะ
เออมากินตำมะฮุงนะอ้วน
พี่น้องมึงกับเห็นยังเอื้อยนี่บอดยังตู้เลย
ยกสกันเดอร์
เฮ้ยหัวหน้าว่ามักกินแต่ตั้มมาหุงค่ะ
เดี๋ยวสุมาพูดได้
เอาแต่ตำบักหุ่งนะเฮ้ยมันกินซะ
จิ้มข่าวนับกันเด้อพี่น้อง
ที่เขา
เอามาให้ยังน่ะตักไว้นี่ไว้นี่
ยังไหว
หัวยังบัดนี้
พี่น้อง
เอากระติบข่าวเข้ามาแบบสามที
ยกไปนะ
หมดแล้วบ่บัก
ของเลิก
ต้มเปื่อยปลานิล
ฮามเด้ บักฮามคือเมื่อออกมายังคือเมื่อ
เอามือเอาเขา
เขาห้องไพ่น่ะ
นำทำแหล่
บักบอย มันกินข้าวใหม่
ไม่สาย
เด้ติมหน่อยๆโอ้ยเอาติบข้าวลงมากับพี่น้องเอ้ยบังดูหน่าเยื่อย
นี่อีแหละที่เขามานะ
สองติบ
น่าจะติม
ใช้อาจารย์มันนะคะ
มันแม่นสิ
ใช่
ถ้วย
ติบนี้
มันเวนข่าว
มา
เล่นข่าว
เสียงรถมันมาแล้วบ่แม่นบ่
เอาเยื่อยครับ เยื่อย
เอาไม้อากินในที่เสีย
เอาอีหยังละบัดนี้ ฮะ
มาหองค่ะ หนูเอื้อย
มาใส่เศษใช่ไหมถ้านั่งกินกับเธอเลยค่ะ สวัสดีพี่น้อง
นั่งดีๆสิไป
เลิกพี่น้องเลิก
มาม่ากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เขานี่
สบายดีพี่น้อง
นั่งดีๆสิไปเขานี่
ขอบใจทุกคนที่มาช่วยค่ะเคยล่าสาวล่าทีมงานบ่าวบอย
กูลงหมักจานชุดบนนี้เฮ้ยตำมาหุง
เสี่ยวเสี่ยวเพื่อนเพื่อนหลานหลานพี่พี่
นี่ได้เลย
บ่แม่นไม้นะหมักหน้ามัน
เนี่ย
ตำมาหุงนะ
น่ะ โอ้ สีมือเก้าลาวเลยพี่น้องจะแสบบ่แสบ
จำนะ
มันบูฮู้หรอซ้ำตกมากเลยนะ
มันปรุงต้มปลากับมันปรุงแต่ว่าแจ่วนะสีมือผู้เสี่ยว สีมือผู้เสี่ยวเพิ่น
มาเด้อเคยหลาเอ้ยบริแบนมือเลย
มินนี่โทรมาถามกินข้าวก็ยังปลาแทก
ตำห้องค่ะ
ป่าบอกว่าตำมะฮุงกับต้มปลาแล้วบ่มาซะ
เข้มยังวะ
คุณอาเอาอะไรใส่ลงไปคะ
ตักมาใส่ดิ